การกลับมาอีกครั้งของทอล์กโชว์เรื่องการเงินกับหนึ่งเดียวคนนี้ โค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์ ธนาคารออมสิน present Money Coach on Stage ร่วมกับรายการเงินทองของจริงตอน ชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะทอล์กโชว์เรื่องการเงินที่จะช่วยคุณแก้หนี้แก้จน พร้อมหาหนทางรวยไปด้วยกัน เสาร์ที่ 18 โคราชซีนิเพล็กซ์เสาร์ที่ 25 พารากอนซีนิเพล็กซ์เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง
คนส่วนใหญ่คิดว่าจะรวยมันต้องหาเงินทำอะไรก็ถามว่าได้เงินไหมได้มากไหม โดยไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่จะดึงดูดเงินมาให้เรานั้นคือสิ่งที่เรียกว่าคุณค่า ผมมีสมการส่วนตัวเล็กๆของผมสมการหนึ่ง ความมั่งคั่งเท่ากับคุณค่าคูณด้วยพลังทวี พลังทวีก็คือเหมือนกับกระบอกเสียงตัวกระจายทำให้คนรู้จักคุณค่าของคุณ แต่คุณค่าคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเราทำงานดี เห็นไหมครับเจ้านายเห็นผลงานเนี่ยเรียกคุณค่าเราสร้างธุรกิจที่มันตอบโจทย์ผู้คน สร้างคุณค่าเราทำงานแก้ปัญหาให้ผู้คนได้สร้างคุณค่าเมื่อคุณสร้างคุณค่าเงินจะไหลมาเอง มีคนบางคนเข้าใจผิดกับกฎบางกฎ บอกว่าทำในสิ่งที่รักแล้วเดี๋ยวเงินจะไหลมาเองกล้าบอกได้เลยนะครับว่าไม่จริง ถ้าสิ่งที่คุณรักนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ไปตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาให้คนอื่นได้สิ่งที่คุณรักและคุณลงมือทำเรียกว่างานอดิเรก ไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งอะไรให้คุณได้เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรถามตัวเองสิครับว่ามันตอบโจทย์ได้หรือเปล่า คุณทำห้องเช่าแค่สักหนึ่งห้อง แต่คุณทำห้องเช่าในแบบที่มันเหมาะสมทำในเขตสุขุมวิทคุณรู้ว่าแถวนั้นมีคนญี่ปุ่นเยอะคนญี่ปุ่นต้องการแบบไหนอย่างไรคุณทำทรัพย์ที่มันตอบโจทย์ของแบบนี้มันไปตอบโจทย์เขามีคุณค่าต่อเขาเขาก็มาเช่า แล้วคนบางคนก็ถามว่าทำไมหนูไปเปิดห้องเช่าอีกที่หนึ่งไม่มีใครมาเลยนอกจากวิญญาณ ก็สิ่งที่มึงทำมันไม่ตอบโจทย์เลยไปทำห้องซะหรูหราแถวนวนครคนเช่าแถวนั้นเขาอยากได้ที่นอนที่พักผ่อนที่พรุ่งนี้เช้าไปทำงานมึงได้มึงทำเกินคุณค่าที่เขาอยากจะได้ไม่ตอบโจทย์ความมั่งคั่งไม่ไหลเข้ามา เพราะฉะนั้นคนเราฮะโฟกัสไปสิ่ง ที่คำว่าคุณค่า จะทำอะไรจะสร้างอะไรถามตัวเองหน่อยสิว่ามันช่วยคนได้เยอะไหม คนอยากจะได้ของแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้ มันก็จะไม่สร้างเงินให้กับเรา